สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮากะมาอัปเดตจ้ะพี่น้อง มาอัปเดตครอบครัวแม่คำแพงจ้ะพี่น้อง ครอบครัวแม่คำแพง น้องดอลล่าร์ แล้วก็น้องความสุขขี้ดื้อจ้ะพี่น้อง นี่ สามแม่ลูก ตอนนี้กะ ถ้าเกิดผู้ใดติดตามเนาะจ้ะ ตอนนี้ปัจจุบันแม่คำแพงกะ ตอนนี้ลาวความสูงกะอยู่ประมาณ 150 จ้ะพี่น้อง แม่คำแพงอยู่ที่ความสูงอยู่ที่ 150 เป็นควายจับเด้อจ้ะพี่น้อง สถานะตอนนี้ลาวกะผสมกับเจ้าสุดสะแนน ลูกชายเทพมงคลจ้ะ ผสมได้หว่าง 4-5 มื้อนี่ล่ะจ้ะ ทันได้ผ่านรอบ แล้วกะลูกลาวจ้ะ ลูกลาวฝั่งซ้ายมือคือน้องดอลล่าร์จ้ะ น้องดอลล่าร์ น้องดอลล่าร์นี่ เป็นลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้านกับแม่คำแพง น้องดอลล่าร์นี่เพิ่นได้ปี 11 เดือนจ้ะพี่น้อง 1 ปี 11 เดือน ความสูงกะอยู่ 150 ท้ายกะประมาณหว่าง 150 กว่านี่ล่ะจ้ะ แล้วกะโตขี้ดื้อนี่กะอยู่ตรงกลาง ชื่อว่าน้องความสุขจ้ะพี่น้อง เป็นลูกสาวหล่าแม่คำแพงกับพ่อภูเขาไฟ ตอนนี้ก็ได้ 6 เดือนกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวโชว์ดอลล่าร์ให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะ ลองขวางกล้องให้พี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ ขวางเลย เนี่ยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามชนัฐปภาฟาร์มมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นพัฒนาการของน้องดอลล่าร์เนาะจ้ะ นี่จั่งใดก็ฝากติดตามน้องดอลล่าร์แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง วัย 1 ปี 11 เดือน ตอนนี้ความสูงกะ 150 บวกจ้ะพี่น้อง ปีหน้าก็จะได้เป็นแม่พันธุ์เต็มโตจ้ะ แล้วกะ <laughs> โตน้อยๆ โตน้อยๆ นี่กะน้องความสุขจ้ะพี่น้อง น้องความสุข น้องความสุข ตอนนี้ในวัย 6 เดือนกว่า ความสูงกะประมาณ 130 บวกจ้ะพี่น้อง บวกเท่าใดกะบ่แน่ใจ เพราะว่าลาวบ่นิ่งให้วัด ลาวขี้ดื้อพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ คือครอบครัวแม่คำแพงจ้ะพี่น้อง เบิ่งลักษณะการถ่ายทอดพันธุกรรมของแม่คำแพงก็ถือว่าน่าสนใจจ้ะพี่น้อง ครอบครัวเนี่ย เพราะว่าลาวจะให้ลูกค่อนข้างเด็ดขาดจ้ะ จะเป็นทั้งยาวแล้วก็ใหญ่ ทั้งยาวแล้วก็ใหญ่จ้ะ เห็นบ่ น้องความสุขเนี่ย <laughs> ฮู้เชื่องพร้อมจ้ะพี่น้อง อย่างที่เห็น <laughs> ผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงครอบครัวแม่คำแพงก็มาได้เด้อจ้ะ อยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นเบอร์ 0619989593 เนี่ยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้ะ สำหรับครอบครัวแม่คำแพง <laughs> น้องความสุขพี่น้อง ลาวก็จะออกอัตลักษณ์ควายไทยแน่แล้ว จะต่างจากดอลลาร์กับแม่คำแพง ซึ่งจะเป็นสีดำทั้งเบิดเลย ถ้าสังเกตดีๆ ขาน้องความสุขก็จะเป็นสีขาวแล้ว แล้วก็เนื้อหนังเพิ่นก็เริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์พูดคุยแหน่เด้อจ้า มันเป็นจั่งใดแหน่ อยากให้ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ บ่ <laughs> หรือว่าเบื่อไป เนี่ยจ้ะ แม่คำแพง ตอนนี้แม่คำแพงก็รอลุ้นผ่านรอบจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าผู้ใดอยากเห็นความคืบหน้า หรือว่าพูดคุยกับฟาร์มก็ลองทักมาในเพจ หรือว่าพูดคุยกันในเพจเฟซบุ๊กก็ได้จ้ะ ชื่อว่าชนัฐปภาฟาร์มคือกัน จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า